สวัสดีครับอยู่กับลุงแน็ปเป็น NFT ในช่วงของลุงแน็ปนั่งคุยใน EP ที่ 22 นะครับ วันนี้ลุงแน็ปจะมานั่งคุยเกี่ยวกับวิธีการหาเพชรสีแดงนะครับ เอาไปแลกเป็นเหรียญ USDC นะครับของเกม House of Slot นะจะมีวิธีไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงแน็ปจะมานั่งคุยให้ฟังนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือว่าเชิญชวนให้ทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดเพียงแต่เป็นการหาเพชรสีแดงเท่านั้นนะโอเคครับ การที่เราจะหาเพชรสีแดงนะครับ เกมนี้มันจะมีแค่ 2 วิธีเท่านั้นนะครับ ก็คือวิธีการหมุนสล็อตนั่นเองนะครับ นี่เลยครับ Triple Scarlet นะครับ อันนี้นะครับขั้นต่ำนะครับ เราจะต้องใช้ชิป300,000นะ นี่นะครับ300,000นะครับ เราจะได้ทั้งหมด 1,309 รูบี้นะครับเห็นไหมถ้าเราเพิ่ม bet ไปสักประมาณ1 ล้านกว่าๆนะครับเห็นปะมันก็จะเพิ่ม การได้เพชรสีแดงของเราขึ้นไปด้วยนะครับแต่ว่ามัน ได้น้อยมากนะ เราต้องมีชิปนะครับ โคตรเยอะลุงแน็ปบอกได้เลยครับ เดี๋ยวลุงแน็ปจะไปลองให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมนะครับ เนี่ยครับเราก็นั่ง หมุนหมุนไปเรื่อยนะครับ ถ้ามันตกให้มัน ตรงแนวกันตรงไอ้นี่กันนะครับ เราก็จะได้ชิปไปปั่นเพิ่มนะ นี่ครับเห็นปะมันก็ได้ชิปเพิ่มไปนะครับ มันจะไม่ได้ เพชรสีแดงเพชรสีแดงจะได้แค่ตรงข้างบนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับในการหาเพชรแดงนะครับ นั่นก็คือ เก็บ rank ครับตรง High Roller Challenge ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะ นี่ครับ ไอตรง promote reward อันเนี้ยก็คือเป็น rank ที่เราจะได้เหรียญได้เหรียญชิป แล้วก็ได้ทั้งเพชรแดงนะครับ ตรง daily นะครับจะได้ทุกวันนะนี่เลยครับ ง่ายๆนะครับให้เราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนี่ยเล่นจากโปร1โปร2โปร3ไปเรื่อยนะเห็นปะเราก็จะยิ่งได้ชิปแล้วก็ได้เพชรแดงเยอะขึ้นไปด้วยเห็นไหมครับแต่มันมีเวลาจำกัดนะลุงแน็ปไม่แน่ใจนะครับว่าน่าจะประมาณ5วันมั้ง น่าจะ5วันนะครับนี่เลยครับเนี่ยเราก็แค่เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราก็แค่ปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีมงกุฎอยู่ตรงที่เราจะ bet นะครับนี่ครับตรงเนี้ย เนี่ยป่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้นะครับ ตรงมงกุฎเนี่ยมันก็จะเป็นการเก็บ rank ให้เรานะครับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่ครับเห็นป่ะ เนี่ยไอ้ตรง rank ของเรานะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้พอดีเลย จะเป็นขีดขีดตรงนี้นะนี่ครับเราก็ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆลุงแน็ปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันคิดจากอะไรนะครับ มงกุฎมันถึงจะเด้งให้เรานะครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย เราก็ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่า แรงเราจะเพิ่มไป นู่นเลยครับ เนี่ยใครที่เล่นได้แรงไกลยิ่งเท่าไหร่นะครับเราก็จะยิ่งได้เพชรแดงเอาไปแลกเยอะขึ้นเท่านั้นนะแต่มันก็จะมีเวลาจำกัดนะครับนะ ยิ่งถ้าเราเบ็ดมากขึ้นเท่าไหร่นะครับโอกาสที่เราจะได้รับมงกุฎเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะตอนนี้แนบเบ็ดอยู่ประมาณ 30,000 นะครับก็จะได้รับมงกุฎเนี่ย อยู่ที่60นะครับ เดี๋ยวดูนี่มันอะไรจะเด้งให้แนบครับ นี่เห็นปะได้แล้ว นี่ครับ นี่ครับได้อีกแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเราลองเพิ่มเป็นสัก 80,000 นะครับ มันน่าจะคิดจากรอบที่เราได้ตังค์แหละ นี่ครับ ใช่ป่ะไม่รู้นะผมแนบคิดว่านะ เนี่ยครับเห็นป่ะ เนี่ยเด้งแล้ว ซึ่งอัตราการแลกเพชรแดงของเกมนี้นะครับ จะอยู่ที่ 1,700,000 กว่าๆนะครับของรูบี้สีแดงนะครับจะแลกเป็น1 USDC ได้นะครับ นี่แหละครับ โอเคครับก็มีอยู่แค่2วิธีนี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็น House of Poker มันจะมีหลากหลายวิธีนะครับเป็นอยู่ประมาณ3 4 5 วิธีเลยมั้งแต่ House of Slot นะครับจะมีอยู่แค่2วิธีนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือการ ไปบันนะครับนี่เลยครับแล้วก็เล่นแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับหรือแบบว่าใครที่แบบเปิดได้หลายๆจอนะครับก็ ลองเปิดทิ้ง ให้มันปั่นไปเองดูก็ได้นะครับแต่ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของชิปด้วยครับถ้าชิปหมดคือจบเลยนะครับเราก็จะต้องเติมเข้าไปแต่มันก็จะมีดูโฆษณาให้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของรางวัลเรื่องของการ์ดนะครับที่เราจะได้ชิปมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับ House of Slot นะครับก็เป็นเกมที่เล่นเพลินอีก1เกมนะครับลุงแน็ปก็เล่นทุกวันเล่นกับ House of Poker นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ลุงแน็ปก็ต้องขอตัวลาไปปั่นก่อนนะครับแล้วไว้เจอกัน บ๊ายบาย